โลกของเสียงเล่า ที่เบื้องหน้าอาจคือเรื่องเล่า แต่เบื้องหลังคือความจริง กับเรื่องไม่ลับหลังไมค์
ระวัง บางเรื่องอาจเปลี่ยนความเชื่อของคุณไปตลอดกาล
ทุกเรื่องเล่ามีเบื้องหลัง ทุกตำนานมีสิ่งที่ไม่เคยถูกพูดถึง รายการที่จะพาคุณไปรู้จักเบื้องหลังของเรื่องเล่าที่คุณคิดว่ารู้จักดี ความเป็นมาของเรื่องราวในยุคล้านนา เรื่องไม่ลับหลังไมค์ ต้อนรับคุณผู้ฟัง ข้ามพิภพ ย้อนอดีต ตำนานเล่าขาน ความเชื่อ ศรัทธา และความลับที่ไม่เคยถูกเปิดเผย สู่โลกของเรื่องเล่าไปกับเรื่องไม่ลับหลังไมค์
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเรื่องไม่ลับหลังไมค์ดิฉันวาเลนไทน์รายการที่ให้คนรุ่นใหม่เข้าใจและเข้าถึงเรื่องท้องถิ่น เรื่องที่จะให้คุณผู้ฟังตื่นตาตื่นใจ รู้ถึงความเป็นมาทุกวันพฤหัสบดีเวลา 11 โมงถึง 11 โมง 20 แน่นอนนะคะว่าคุณผู้ฟังได้ฟังแล้วจะคิดแปลกไปอีกแบบว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าคุณแจนะคะ จะมาอ่านสรุปและเล่าให้ฟังค่ะ งั้นเราพบกับคุณแจเลยค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ดิฉันแจนเองค่ะ แน่นอนค่ะว่าคุณผู้ฟังมาพบกับดิฉันแล้ว จะพลาดไม่ได้แน่นอน เรื่องที่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำนานในล้านนา และที่แปลกไปกว่านั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไร นี่คือประเด็นสำคัญของวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังเคยได้ยินชื่อของเวียงท่ากานในจังหวัดเชียงใหม่กันหรือยังคะสำหรับบางคนอาจจะยังไม่เคยได้ยิน คุณทายล่ะคะ เคยได้ยินหรือเปล่าคะ
ไม่เคยค่ะ
ก็ไม่แปลกนะคะที่ทุกคนอาจจะไม่เคยได้ยิน เพราะว่าส่วนน้อยที่ทุกคนจะรู้ถึงเรื่องเวียงท่ากานนะคะ เป็นหนึ่งในตำนานสำคัญของล้านนาอยู่มานานถึง2ยุคด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นยุคแรกเริ่มหรือก่อนล้านนานั่นเองค่ะ และยุคล้านนาพญามังราย สร้างเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 16 กันทีเดียว แน่นอนค่ะว่าคุณผู้ฟังเริ่มคิดและสงสัยแล้วว่า อยู่มานานขนาดนี้ต้องมีเรื่องที่แปลกใจอยู่บ้าง คิดถูกแล้วค่ะ ยุคแรกเริ่ม หรือก่อนล้านนาเวียงท่ากานเป็นเมืองคันดิน รอบๆต่อมา พระเจ้าอาทิตย์ธรรมิราช กษัตริย์แห่งอาณาจักรหริภุญชัย หลักฐานในเอกสารทางประวัติศาสตร์ครั้งแรก ในชื่อว่าบ้านตะกา สร้างขึ้นเมื่อเป็นเมืองหน้าด่านของอาณาจักรหริภุญชัย ต่อมาได้ขึ้นครองต่อพญามังรายแห่งอาณาจักรล้านนา มีฐานะเป็นเมืองเสบียงสะสมกำลังพลและอาหาร หลังจากที่พม่าเข้ายึดครองเมืองเชียงใหม่ เวียงท่ากานอยู่ในอำนาจของพม่า หลังจากนั้นชุมชนแห่งนี้ได้สร้างในช่วงปีพุทธศักราช 2318 ถึง 2339 ซึ่งในปีพุทธศักราช 2339 พระเจ้ากาวิละได้นำชาวไทยยองเข้ามาตั้งถิ่นฐานและอาศัยอยู่ในบริเวณเวียงท่ากานจนถึงปัจจุบัน ต่อไปเราลองฟังประวัติความเป็นมาของตำนานเวียงท่ากานจากคุณโฟกัสกันเลยค่ะ
เรื่องเล่าทั้งหมดที่คุณฟังไปจะจริงหรือแค่เรื่องเล่า ขอแค่ให้คุณใช้วิจารณญาณกับเรื่องไม่ลับหลังไมค์
ประวัติความเป็นมาเวียงท่ากาน เป็นเมืองโบราณที่ตั้งอยู่ในเขตตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันอาจดูเหมือนเพียงหมู่บ้านเงียบสงบ แต่ในอดีตเวียงท่ากานเคยเป็นเมืองใหญ่ที่มีความรุ่งเรืองมาก มีคูเมือง กำแพง และซากวัดวาอารามโบราณมากมายเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ท่ามกลางเรื่องราวเหล่านั้น ก็มีตำนานที่เล่าขานกันรุ่นสู่รุ่น โดยเฉพาะเรื่องของความล่มสลายอย่างลึกลับของเมือง ที่ทำให้คนบางส่วนเชื่อว่าเวียงท่ากานคือเมืองลับแลแห่งล้านนา นักประวัติศาสตร์บางกลุ่มเชื่อว่าเวียงท่ากานอาจถูกสร้างขึ้นในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 ประมาณ 1,200 กว่าปีมาแล้ว และอาจมีความเกี่ยวข้องกับอาณาจักรหริภุญชัย หรือสมัยก่อนสร้างนครเชียงใหม่เวียงที่ตั้งอยู่บนเส้นทางการค้าสำคัญระหว่างหริภุญชัยและเมืองอื่นๆของล้านนา จึงมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจและศาสนา มีวัดวาอารามหลายแห่งเช่น วัดปู่ผาแดง วัดหนองกาน วัดสังฆวาส และอื่นๆ ที่ยังหลงเหลือร่องรอยอยู่ในปัจจุบัน หนึ่งในเรื่องเล่าที่ผู้คนกล่าวถึงมากที่สุด คือเวียงท่ากานล่มสลายภายในคืนเดียว โดยมีหลายตำนานที่เกี่ยวข้อง มีอยู่สองเรื่องคือ 1. ตำนานผีเมืองล่ม เล่ากันว่าชาวเมืองเวียงท่ากานทำผิดศีลธรรมครั้งใหญ่ โดยเฉพาะในช่วงมีงานเฉลิมฉลองที่ชาวเมืองกระทำการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่น เล่นสนุกในวัด มีพฤติกรรมลามกอนาจารขณะพระกำลังสวดมนต์ ในคืนนั้นเองก็เกิดพายุใหญ่ ฝนตกหนัก ฟ้าผ่ารุนแรงจนบ้านเมืองพังทลาย เชื่อกันว่าเทพเจ้าหรือเจ้าที่ลงโทษชาวเมืองให้ล่มสลายทันที กลายเป็นเมืองร้างในชั่วข้ามคืน 2. เมืองลับแลที่หายไป อีกตำนานหนึ่งกล่าวว่าเวียงท่ากานไม่ได้ล่มสลายจริง แต่หายไปจากโลกมนุษย์ กลายเป็นเมืองลับแลที่คนธรรมดาไม่อาจเข้าถึง ว่ากันว่าหากใครมีบุญญาธิการมากพอ จะได้เห็นเวียงท่ากานในรูปแบบเดิมที่เจริญรุ่งเรือง ราวกับว่าไม่เคยเปลี่ยนไป ปัจจุบันยังคงมีซากโบราณสถานมากมายให้เห็น เช่น วัดปู่ผาแดง มีพระธาตุเก่าแก่และเจดีย์ที่ยังคงรูปทรง แนวกำแพงเมืองและคูเมืองที่ยังเห็นร่องรอยชัดเจน พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านเวียงท่ากาน ซึ่งเก็บวัตถุโบราณและเรื่องเล่าตำนานเมืองให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ นักโบราณคดีพบว่าเวียงท่ากานน่าจะล่มสลายจากภัยธรรมชาติ เช่น น้ำท่วมหนัก และโรคระบาด หรืออาจถูกทิ้งร้างจากการย้ายศูนย์กลางอำนาจไปยังเชียงใหม่ในยุคพญามังราย แต่เรื่องราวเหนือธรรมชาติจากตำนานก็ยังคงอยู่ในความเชื่อของชาวบ้านเสมอ
ต้อนรับคุณผู้ฟังข้ามพิภพย้อนอดีต ตำนานเล่าขาน ความเชื่อ ศรัทธา และความลับที่ไม่เคยถูกเปิดเผย สู่โลกของเรื่องเล่าไปกับเรื่องไม่ลับหลังไมค์ เรื่องเล่าทั้งหมดที่คุณฟังไปจะจริงหรือแค่เรื่องเล่า ขอแค่ให้คุณใช้วิจารณญาณกับเรื่องไม่ลับหลังไมค์
พบกันช่วงที่ 1 จุดกำเนิดของเวียงท่ากาน เวียงท่ากานเป็นหนึ่งในเมืองโบราณที่มีอายุเก่าแก่ในเขตภาคเหนือของประเทศไทย ตั้งอยู่ในตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ แม้ปัจจุบันจะเป็นหมู่บ้านเงียบสงบ แต่หลักฐานทางโบราณคดีและคำบอกกล่าวทางตำนานต่างชี้ว่าเมืองนี้เคยเป็นศูนย์กลางความเจริญรุ่งเรืองในยุคก่อนตั้งเมืองเชียงใหม่เสียอีก จากการขุดค้นและศึกษาทางโบราณคดี พบว่าเวียงท่ากานน่าจะถูกสร้างขึ้นในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 หรือราวกว่า 800 ถึง 900 ปีก่อน ซึ่งเป็นยุคเดียวกับหรือใกล้เคียงกับอาณาจักรหริภุญชัย เมืองลำพูนในปัจจุบัน ว่ากันว่าเวียงท่ากานอาจเป็นเมืองที่อยู่ใต้อิทธิพลของหริภุญชัย หรืออาจเป็นเมืองหน้าด่านที่ใช้เป็นเส้นทางการติดต่อค้าขายหริภุญชัย เมืองฝาง เมืองพร้าว แคว้นสิบสองปันนา จึงมีความเจริญด้านการค้าขาย ศาสนาและวัฒนธรรม เวียงท่ากานถูกวางผังอย่างเป็นระเบียบ มีคูเมือง กำแพงดิน วัดวาอารามหลายแห่ง ภายในมีเมืองศูนย์กลางทางศาสนาและการปกครอง เช่น วัดปู่ผาแดง วัดสังฆวาส การก่อสร้างแสดงให้เห็นถึงทักษะทางวิศวกรรมของคนในยุคนั้น ทั้งในการจัดการน้ำ การป้องกันภัย และการวางแผนผังเมือง แม้จะไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่แน่ชัดถึงผู้สร้างหรือสาเหตุการก่อสร้างเวียงท่ากาน แต่จากร่องรอยที่หลงเหลือทั้งคูเมือง เจดีย์ วัด และศิลปวัตถุ ได้บอกเล่าถึงความยิ่งใหญ่ของเมืองนี้อย่างชัดเจน เวียงท่ากานจึงเปรียบเสมือนสมบัติของล้านนาที่ยังรอการแก้ไขความลับอยู่เสมอ
ต้อนรับคุณผู้ฟัง ข้ามพิภพ ย้อนอดีต ตำนานเล่าขาน ความเชื่อ ศรัทธา และความลับที่ไม่เคยถูกเปิดเผย สู่โลกของเรื่องเล่าไปกับเรื่องไม่ลับหลังไมค์
ช่วงที่สอง ผังเมืองโบราณและชีวิตของผู้คน เวียงท่ากานมีลักษณะผังเมืองที่แสดงถึงความเป็นเมืองหลวงหรือเมืองสำคัญในอดีต ด้วยลักษณะรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้างประมาณ 800 ยาว 1.5 กิโลเมตร ล้อมรอบด้วยคูน้ำและกำแพงดินที่ยังเห็นร่องรอยได้ในปัจจุบัน บ่งบอกถึงการออกแบบเมืองเพื่อการปกป้องภัย ทั้งจากธรรมชาติและการรุกรานของศัตรู ภายในเวียงยังมีการจัดวัดวาอารามและสิ่งก่อสร้างต่างๆ ไว้อย่างมีแบบแผน วัดมักจะตั้งอยู่ใกล้ใจกลางเมือง เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเมือง เช่น วัดปู่ผาแดง วัดหนองกาน วัดสังฆวาส ซึ่งสะท้อนแนวคิดของการผูกวิถีชีวิตเข้ากับศาสนาอย่างแนบแน่น เส้นถนนหลักในเมืองจะเชื่อมจากประตูเมืองไปยังวัดหรือจุดศูนย์กลาง ช่วยให้การเดินทางและขบวนพิธีกรรมต่างๆ เป็นไปได้อย่างสะดวก พื้นที่รอบนอกของเมืองจะเป็นบริเวณบ้านเรือนของชาวบ้านและพื้นที่เกษตรกรรม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการจัดสรรพื้นที่อย่างเป็นระบบ จากร่องรอยทางโบราณคดีและคำบอกเล่า ชีวิตของผู้คนในเวียงท่ากานมีลักษณะคล้ายชุมชนล้านนาในอดีตทั่วไป แต่มีความเจริญมากกว่าชุมชนรอบนอก ผู้คนในเมืองมีความสามารถในการเกษตร การทอผ้า การทำเครื่องปั้นดินเผา รวมถึงฝีมืออื่นๆ เช่น การแกะสลักไม้ หรือการทำพระพุทธรูป บ้านเรือนของคนส่วนใหญ่เป็นแบบเรือนไม้ยกใต้ถุนสูง ซึ่งเหมาะกับภูมิอากาศทางภาคเหนือ ใต้ถุนใช้เก็บของ หรือเลี้ยงสัตว์ ภายในบ้านมีหิ้งพระหรือพระอบ เพื่อเคารพบูชาพระพุทธรูป และแสดงถึงความศรัทธาในศาสนา กิจวัตรประจำวันของชาวเวียงเริ่มต้นตั้งแต่เช้า ด้วยการทำบุญใส่บาตร จากนั้นจึงออกไปทำไร่ ทำนา ทอผ้า และค้าขายในตลาด ตอนเย็นก็กลับบ้านพร้อมทำอาหารและพักผ่อนในบรรยากาศอบอุ่นของครอบครัว แต่ยังเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมและความเชื่อ ชาวบ้านให้ความสำคัญกับเทศกาลประจำปี เช่น ประเพณีสงกรานต์และงานบุญเข้าพรรษา โดยมีวัดเป็นศูนย์รวมกิจกรรมทางศาสนา ผู้คนในเวียงยังมีความเชื่อในเรื่องผีสางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่น ผีบ้านผีเมือง หรือเจ้าที่เจ้าทาง ซึ่งต้องทำพิธีเซ่นไหว้เพื่อขอขมาและคุ้มครองเมือง เชื่อกันว่าหากผู้คนลบหลู่ ผีเจ้าที่จะโกรธและส่งผลให้เกิดภัยวิบัติ เช่น น้ำท่วม โรคระบาด หรือแม้กระทั่งเมืองล่ม ความเชื่อเหล่านี้ทำให้ชาวบ้านใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง เคารพต่อธรรมชาติ และไม่ทำสิ่งที่ขัดต่อศีลธรรม สะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตที่ผสมผสานระหว่างศาสนา ความเชื่อพื้นบ้าน และการดำเนินชีวิตจริงได้อย่างกลมกลืน แม้เมืองจะล่มสลายหรือถูกทิ้งร้างไปตามกาลเวลา แต่รากเหง้าของความเป็นล้านนาในเวียงท่ากานยังคงหลงเหลืออยู่ในร่องรอยสถาปัตยกรรม ประเพณี และความเชื่อที่ถ่ายทอดมาถึงปัจจุบัน และอาจจะจริงที่เมืองนี้ยังไม่เคยหายไปจากจิตใจของผู้คน
ต้อนรับคุณผู้ฟัง ข้ามพิภพ ย้อนอดีต ตำนานเล่าขาน ความเชื่อ ศรัทธา และความลับที่ไม่เคยถูกเปิดเผย สู่โลกของเรื่องเล่าไปกับเรื่องไม่ลับหลังไมค์
โห ถ้าได้ย้อนเวลาไปจริงๆ ก็คงอยากเดินเล่นในเวียงท่ากานสักวันนะคะ เมืองที่มีทั้งวัดวา บ้านเรือน และผู้คนที่เต็มไปด้วยวิถีชีวิตเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งแบบล้านนาแท้ๆ แต่อย่างที่รู้กันดี ไม่มีอาณาจักรใดคงอยู่ตลอดไป คุณผู้ฟังอาจจะกำลังสงสัย แล้วทำไมเมื่อ คุณผู้ฟังอาจจะกำลังสงสัย ว่าทำไมเมืองที่เคยรุ่งเรืองถึงได้เงียบเหงาราวกับถูกกลืนหายไปจากกาลเวลา ต่อจากนี้เราจะพาคุณผู้ฟังดำดิ่งสู่เหตุการณ์พลิกผัน ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้เวียงท่ากานต้องล่มสลาย เหมือนม่านประวัติศาสตร์ที่กำลังจะรูดลง เรามาฟังกันต่อเลยการล่มสลายของเวียงท่ากาน นักวิชาการสันนิษฐานว่าเวียงท่ากานเริ่มเสื่อมถอยและถูกทิ้งร้างในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 20-21 ราวพุทธศักราช 1900 ถึง 2100 ซึ่งตรงกับช่วงที่อาณาจักรล้านนาเริ่มถูกกดดันจากพม่าและเมืองต่างๆ เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงทางการปกครองและเศรษฐกิจ สาเหตุที่เป็นไปได้ 1. การเปลี่ยนเส้นทางการค้า เวียงท่ากานตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำปิง ซึ่งเคยเป็นเส้นทางสัญจรหลักและเมื่อเส้นทางการค้าเปลี่ยนไป หรือเมืองอื่นเจริญกว่าเช่นเวียงกุมกามและเชียงใหม่ ชุมชนในเวียงท่ากานอาจค่อยๆถูกละทิ้ง 2. ภัยธรรมชาติน้ำท่วม พื้นที่เวียงท่ากานอยู่ที่ราบลุ่ม ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดน้ำหลากหรือแม่น้ำปิงเปลี่ยนทิศทาง เพราะว่าน้ำท่วมบ่อยครั้งอาจทำให้ผู้คนย้ายถิ่นฐาน 3. โรคระบาด ตำนานพื้นบ้านบางแห่งพูดถึงโรคภัยไข้เจ็บร้ายแรงที่ระบาดจนผู้คนล้มตายและหนีออกจากเมือง 4. สงครามและการรุกราน ช่วงพม่ายึดล้านนา พุทธศักราช 2001 เป็นต้นไป อาจมีผลต่อเมืองเล็กเมืองน้อยที่ขาดกำลังป้องกันตัวเอง และในตำนานล้านนายังเล่าว่า ชาวเวียงท่ากานเคยมีศรัทธาแรงกล้า แต่เมื่อเวลาผ่านไปเกิดความโลภและการแย่งชิงภายในเมืองจึงถูกสาปให้จมหายไปในดิน ไม่ให้ใครเห็นอีก แม้จะไม่ใช่ข้อมูลทางวิชาการ แต่ตำนานนี้สะท้อนค่านิยมเรื่องกรรม และความเชื่อในพลังเหนือธรรมชาติของชาวล้านนาโบราณ เห็นไหมล่ะคะ เวียงท่ากานเคยเป็นเมืองที่รุ่งเรือง ผู้คนมีความศรัทธาในพุทธศาสนา สร้างวัดวาอารามและเจดีย์มากมาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปชาวเมืองเริ่มประพฤติผิดศีลธรรม หลงในกิเลส ละเลยความดีงามตามตำนานพื้นบ้านล้านนา เล่าว่าบางคนเชื่อว่าวิญญาณของชาวเมืองยังคงวนเวียนอยู่ และหากใครเป็นผู้มีบุญ อาจได้ยินเสียงสวด เสียงกลอง หรือแสงจากวัดที่ไม่มีอยู่จริงในยามค่ำคืน ตำนานนี้สะท้อนค่านิยมของคนล้านนาเรื่องกรรม ความดี ความชั่ว และความเชื่อในพลังลี้ลับเหนือธรรมชาติค่ะ
อันนี้จุดจบของเวียงท่ากานในฐานะเมืองสำคัญแห่งล้านนานะคะ จากเมืองที่เคยรุ่งเรืองเนี่ยกลับกลายเป็นเพียงเงาอดีต ที่หลงเหลือไว้ให้เราได้เดินสำรวจและจินตนาการไว้แค่นั้น แต่เรื่องราวของเวียงท่ากานไม่ได้มีแค่การล่มสลาย หากพวกเรามองย้อนกลับไปทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ คุณจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่านี่คือเมืองที่เต็มไปด้วยตำนานและประวัติศาสตร์ และคำเตือนจากกาลเวลาถึงตรงนี้ ได้เวลาแล้วค่ะที่เราจะขอพาทุกคนเข้าสู่ช่วงสุดท้าย และสรุปเรื่องราวทั้งหมดของเวียงท่ากาน ที่ไม่ใช่แค่เพียงซากอิฐ แต่คือมรดกทางจิตวิญญาณที่ยังมีลมหายใจค่ะ ท้ายนี้นะคะ จากจุดกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ สู่ผังเมืองที่สะท้อนวิถีชีวิตแบบล้านนา และลงท้ายด้วยการล่มสลายที่ชวนให้ขบคิดเวียงท่ากานได้ทิ้งบทเรียน มากมายในประวัติศาสตร์ไว้ บทเรียนที่ไม่ควรถูกลืม พวกเราขอขอบคุณที่ร่วมเดินทางย้อนเวลาไปกับเราในวันนี้ หากคุณผู้ฟังชอบเรื่องเล่าของเวียงท่ากานหรือมีเมืองโบราณในใจที่อยากให้พวกเรามานำเสนอ ฝากกดติดตามและส่งเสียงบอกเรามาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับพวกเราเรื่องไม่ลับหลังไมค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรื่องเล่าทั้งหมดที่คุณฟังไปจะจริงหรือแค่เรื่องเล่า ขอแค่ให้คุณใช้วิจารณญาณกับเรื่องไม่ลับหลังไมค์ ทุกเรื่องเล่ามีเบื้องหลัง ทุกตำนานมีสิ่งที่ไม่เคยถูกพูดถึง รายการที่จะพาคุณไปรู้จักเบื้องหลังของเรื่องเล่าที่คุณคิดว่ารู้จักดี ความเป็นมาของเรื่องราวในยุคล้านนา เรื่องไม่ลับหลังไมค์ ต้อนรับคุณผู้ฟังข้ามพิภพย้อนอดีต ตำนานเล่าขาน ความเชื่อ ศรัทธา และความลับที่ไม่เคยถูกเปิดเผย สู่โลกของเรื่องเล่าไปกับเรื่องไม่ลับหลังไมค์ โลกของเสียงเล่าที่เบื้องหน้าอาจคือเรื่องเล่า แต่เบื้องหลังคือความจริง กับเรื่องไม่ลับหลังไมค์
ระวัง บางเรื่องอาจเปลี่ยนความเชื่อของคุณไปตลอดกาล